และเมื่อทุกอย่างพร้อมเราก็มาจิบชายามเช้ากัน นี่ ใส่เข้าไปเลยดอก ไม่ต้องกลัวเปลือง เพราะมีเยอะแยะ ใส่เยอะๆ นี่ น้ำร้อนพร้อม เทเข้าไปเลย ควันฉุยๆ เลย นี่ น้ำมันก็จะเริ่มออกสีทองนะ ใส่มะนาวเข้าไปหน่อย นี่เพื่อความหอม ใส่เข้าไปนี้ จิบยามเช้า อื้อหือ หอมมาก ไม่ต้องไปซื้อชาแพงๆ นะ แต่ว่าเราก็ว่าไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นความชอบของแต่ละท่านแต่ละคนนะ ก็ไปว่าเขาไม่ได้ แต่ว่าสำหรับเรา เราพูดถึงตัวเราเองว่าไม่ต้องไปซื้อชาแพงๆ นี่ ตะไคร้เอย ใบเตยเอย ยอดหญ้าอะไรต่างๆ มากมาย ที่เราดูแล้วศึกษาแล้ว เขาว่าเป็นสมุนไพร เราก็เอามาชงกินเช้าๆ นะ เป็นใบชาได้ เป็นดอกทำชาได้หมด สุดยอด ไม่ต้องเปลืองตังค์ <laughs> ที่ E-FARM LAMPHUN <laughs> ฮากเลือด <laughs> สุดยอด